ไปลอกข้อสอบเพื่อน พี่น้องที่รักและเคารพครับผมไม่อยากนินทาหรอกครับ เพราะว่าผมรู้ตอนนี้ยังไม่ได้ออกอากาศพูดได้
อ๋อตอนนี้ออกแล้ว
เพราะว่าเพื่อนผมโทรมาบอกว่าจตุพรพรหมพันธ์มีนิสัยลอกข้อสอบ มีนิสัยลอกการบ้านเพื่อนตอนที่เรียนอยู่รามไม่เป็นไรยังไม่ถ่ายทอดพูดได้ถ้าถ่ายทอดพูดผอจะด่า
ยัง ยังยังยัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่ถ่ายทอดพูดได้
โอ้โอ้ งั้นงั้นจะพูดดัง
และผมยังรู้อีกว่า ใส่กางเกงยีนสีดำ
อืม
และกางเกงยีน
อืม
นะครับสีน้ำเงินสองตัว
ครับ
และก็ขาดก้นนะฮะอันนี้คืออาจารย์เพทายบอกมา
โอ้
แต่ชั้นในขาดไม่ขาดผมไม่ทราบแต่สิ่งที่ทราบคือชอบลอกการบ้านเพื่อน
โอ้
และก็เรียนรามแปดปีถึงจบ คนอะไรมันทิ้งเรียนละเอียดจังเลย
อืม โอ้เขาเรียกว่า
คนดีๆเขาเรียน สามสี่ ปีจบ
อันนั้นไม่ละเอียดอันนี้เรียนละเอียด
แต่ว่านี่ละเอียดจะไปเถียงจตุพรนะกฎหมายเขาเก่งนะ
ใช่ โอ้เรียนเหตุชาติเลยล่ะเออ
เรียนตั้งแปดปี แล้วก็สุพรอัฏฐาวงศ์พี่ชายผมเนี่ยบอกว่าไอ้นี่ปึ๊กปึก
เนอะ โอ้ปึกเลยเนาะ
สุพรอัฏฐาวงศ์เป็นคนบอกผมนะเนี่ย
อืม
ถ้าสุพรไม่บอกผมไม่มาพูดนะเนี่ย
โอ
ผมรู้จักพี่สุพร
้ นี่ยังดีนะยังไม่ถ่ายทอดได้เนี่ย
ยังไม่ถ่ายทอดไม่เป็นไรพูดได้ผอไม่ด่า
เออ
นี่แหละครับพี่น้องครับคนพวกนี้เมื่อก่อนมันจนมันไม่มีอะไรหรอกครับพี่น้องครับแต่ทุกวันนี้
อืม
มันรวยมันเลยหลงอำนาจมันเลยหลงตัวเอง
นั่น
พี่น้องครับ จตุพรพรหมพันธ์ณัฐวุฒิใสยเกื้อ
ครับ
พี่น้องจำได้ไหมชินวัตรหาบุญภาคแต่ถ้าพี่น้องคนใดไม่เคยเห็นหน้าชินวัตรหาบุญภาคให้ท่านหลับตาครับพี่น้องครับหลับตา
ครับ
เรานับหนึ่งถึงสามหลับตาหลับตาหลับตาแล้วให้พี่น้องนึกไปถึงกิ้งก่าที่สับผงกอยู่บนต้นไม้นั่นแหละใช่เลย
หลับตา โอ้ ไอ้ที่มันงุบ
นั่นแหละคือหน้าตาชินวัตรหาบุญภาค
อื
พูดไม่เป็นนะโอ้ยตอนแรกไม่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 ใช่ไหมพูดเป็นพูดเก่ง
ม ใช่
ไปขอขึ้นเวทีกับคุณไกรวันเกษมศิลป์
ครับ
ไกรวันเกษมศิลป์เป็นประธานชมรมแท็กซี่สหกรณ์แท็กซี่นะ
โอ้ครับครับ
พอไปขึ้นครั้งแรกมีแววอะ วันที่สองสวัสดีครับหัวหน้าให้ผมขึ้นอีกขึ้นอีก
ครับ
พอขึ้นสามวัน เนวินได้ยินทองเจือพาไปพบเนวินเนวินเป็นคนปั้นพวกนี้
ครับ
และคนพวกนี้เห็นเนวินกราบนะครับ
ครับ
และณัฐวุฒิจตุพร สวัสดีครับพี่น้อง เราขอยุติกันเพียงแค่นี้
ครับ
พี่น้องเห็นเขารับโทรศัพท์ไหมครับเห็นเขารับโทรศัพท์ไหมครับลองย้อนภาพปิดจังหวะดูนะฮะ เฮ้ยอันนี้คือคำพูดเนวินไอ้น้อง
ครับ
เขาทิ้งมึงแล้ว
โอ้
เขานะที่นี้คือทักษิณนะ
ครับ
เพราะเนวินเป็นคนปั้นเอาไปนั่งอยู่ช่องสิบเอ็ดรายการความจริงวันนี้
อืม
แล้วก็เงินเนวินเป็นคนให้เงินเดือนพวกนี้ไม่ใช่เงินทักษิณ
ครับ อืม
เฮ้ยไอ้น้อง มึงโดนทิ้งแล้ว ถ้ามึงคิดว่ากูเป็นพี่ มึงต้องลงเวที มึงลองมองขวา
ครับ
มองซ้าย หน้าหลัง
ครับ
และมึงทายสิว่ามึงจะตายเพราะปลายกระบอกปืนกระบอกไหน
โอ้
ถ้ามึงคิดว่ากูเป็นพี่มึงลงมาเดี๋ยวนี้ไอ้ตู่ไอ้เต้น
อืม
กูยังรักมึง นายเขาทิ้งมึงแล้ว สิ้นสุดเนวินชิดชอบโทรศัพท์จบ จตุพร มากระซิบกันกับณัฐวุฒิณัฐวุฒิคว้าไมค์มาจับมีกาดมาล้อม
ครับ
ไอ้คนพวกนี้ปากกล้าแต่ขาสั่น
อืม
คนพวกนี้เขาจะมีลักษณะตาขาวมากกว่าตาดำไม่เหมือนพวกผมพวกผมมีตาดำและตาแดงมากกว่าตาขาวครับพี่น้องครับ
ใช่
นี่แหละ พอได้ยินเสียงประทัดคนพวกนี้มัน ของไม่จริงเนี่ยมีแต่คุยครับ
อืม
ของไม่เจ๋งมีแต่คุยเพราะฉะนั้นณัฐวุฒิจตุพรมองเนี้ย หมอบเหมือนหมา
หาอะไร โอ
ขี้เรื้อนตัวหนึ่ง้ครับคือคนพวกนี้เหมือนหมาขี้เรื้อนตัวหนึ่ง เสียงโทรศัพท์ที่เขาคุยกันนั่นคือเนวินชิดชอบและวันหลังเราจะมาพูดอีกเยอะๆมีเยอะความลับพวกนี้
ครับ เหรอ
ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่อันนี้ยังพูดไม่ได้ครึ่งเลย
ไก่เห็นนมงูงูเห็นนมไก่
เออแม่นี่ดีด้วยนะเนาะ
ปลาไหลเห็นสะดือแมงพร
เออเจ้าเคยเห็นแต่ตีด้วย
จตุพรเห็น เห็นสะดือยิ่งลักษณ์
ครับ และวันหลัง จะมาบอก
พ่อใหญ่ยอดเว้าผู้เดียวเด้อ
ทำไมว่าเอเชียอาบแดด ทำไมว่าเอเชียอาบแดดมันมีประวัติแต่วันนี้จะไม่พูด จตุพรมีเมียคนหนึ่งอยู่กาฬสินธุ์ และวันพรุ่งนี้จะบอกเมียจตุพรอีกคนหนึ่งอยู่ไหนแต่ไปฟังจ่าเถาะก่อนนะครับ
ครับบอก
นะครับไปฟังจ่าเถาะก่อนถ้าอยากพูดเยอะๆต้องเตรียมการบ้านมาเยอะๆนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องได้รับรู้รับทราบเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องการคนกล้าคนเก่งมีข้อมูลเยอะๆพี่น้องยิ่งชอบเพราะฉะนั้นเตรียมการบ้านมาน้องเตรียมการบ้านมาครับผม
เออ ครับ เว้า เว้าค้างไว้ครับก่อนสิพักเบรกก็คือ
อ่า เอามันข้างอยู่ซื้อได้ด้วยเนี่ยโอ้แม่นอีหลีเว้ยข้างอีหลีเว้ย
ครับน้องเพลงนะครับน้องเพลงพี่น้อง
มันติดยอดไม้อยู่เลย
พี่น้องก็คือสิหลายคนอยู่ตรงนี้ก็น่าจะรู้จักนะครับน้องเพลงนะครับ
ครับ ครับ
เป็นคนจังหวัดตรังอำเภอเมืองครับพี่น้องครับสิบเอ็ดขวบนะครับเดี๋ยวสิบอกเนื้อข่าวนิดนึงนะครับให้พี่น้องฟังเล็กน้อยนะครับพี่น้องครับ
ครับเชิญจ่าถอครับ
พ่อแม่ใจสลายน้องเพลงวัยสิบเอ็ดขวบครับที่หายออกจากบ้านสุดท้ายก็กลายเป็นศพครับถือคนไล่ขามกทอน้ำนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ก็ผบกตังนะครับ ระบุ โจรสุดเหี้ยมนะครับคาดว่าเป็นผู้ที่รู้จักเด็กน้อยดีครับล่วงไปข่มขืนแล้วก็ขาปิดปากครับพ่อใหญ่จ่าพง
ครับ
เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สิบสอง
ครับ
พฤษภาคมนะครับร้อยตำรวจโทนะครับร้อยตำรวจโทอัด ไพศาลี
ครับ
ร้อยเว้นนะครับสภ.เมืองตรังรับแจ้งจากศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งว่าพบเด็กน้อยถือขายัดท่อระบายน้ำบริเวณถนน พระงามตำบลบ้าน บ้านโพอำเภอเมืองจังหวัดตรังจึงไปตรวจสอบพร้อมด้วย พลตำรวจตรีจีรวัฒน์
ครับ
อุดมสุดนะครับผบกผผกกนะครับจังหวัดตรังนะครับแล้วก็พร้อม ด้วยพันตำรวจเอกนะครับพันตำรวจเอกชัยรัตน์ กาญจนเนตรนะครับ นี่แหละผู้กำกับสภ.เมืองตรังนะครับเพิ่นก็ได้ไปเฝ้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุไปก็เป็นเด็กน้อยนี่แหละครับเด็กหญิงเกตมาศนี่นะครับ
ครับ
อืม
เด็กหญิงเกตมาศหรือน้องเพลงอายุสิบเอ็ดขวบนะครับถือขายัดทอพอใหญ่จา
ครับครับ
เพิ่นกสันนิษฐานนะครับ บ่ได้สันนิษฐานแหละครับพี่น้องก็คือถือข่มขืน
ครับ
และก็ขาปิดปากนะครับเด็กน้อยหน้าตาดีครับสิบเอ็ดขวบนี่หมาย
อืม
สิบเอ็ดขวบ
ถึง เป็นสาวเลยครับสิบเอ็ดขวบนี่สิบขวบเก้าขวบตอนนี้ครับโจรมันใจไล่ผู้ชายมันเฮินเมาเหล่าเมายาเอาไปครับเห็นเด็กเป็นสาวแล้วให้ระวังดีๆครับพี่น้องครับและก็เด็กน้อยมันบ่คิดอีหยังมันใส่กางเกงขาสั้นใส่เสื้อข้อกระเซ้า
ครับ ครับ ครับ
เออ
ยางน้ำทางไปนะครับและถ้าเกิดว่ามีคนติดเหล้าติดยาขี่รถผ่านมาพ่อเอาเงินให้ห้าบาทสิบบาทซื้อขนมล่อมันก็ไปน้ำละพ่อใหญ่จา
ครับ ครับนี่แหละ
ให้พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับเบิ้งอย่าให้ห่างโต
อืม
ครับ
นี่มันเรื่องจริงเรื่องนี้
นี่เขาเรียกว่าภัยสังคม
ภัยสังคม
เป็นปัญหาที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองนี้
ครับ
นะครับต้องให้มีความปลอดภัยขึ้นในสังคมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับต้องดูแลหน่อยไม่ใช่ว่าเอาแต่เฉพาะรถไปนำขบวนคนเสื้อแดงคนเสื้อแดงจัดงานอยู่ตรงไหนตำรวจวิ่งไปเต็มบ้านเต็มเมืองเกรงว่าตัวเองจะไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนขั้นเงินเดือน
ครับ ผมว่าไอ้เที่ยชนิดที่ไปเที่ยวข่มขืนคนโน้นคนนี้เนี่ยถ้ามันทนไม่ไหวนะผมจะแนะนำให้
ครับ ทำยังไง
ถ้อยเสียรถมอเตอร์ไซค์นะติดเครื่องแล้วก็เร่งให้เต็มที่เลยมันมันมันแล้วก็ยัดจวดเข้าไปนั่นนะแล้วคุณจะมีความสุขไปทั้งชาติเลย
วาย แสดงว่าได้ยอดเคยทำมาแล้วใช่ไหม
มันจะได้เข็ดได้จำไง
ทำ ทำทำทำจริงไม่บอกใครหรอกตัวเองเคยทำมาแล้วใช่ไหม
เฮ้ยเบาหนเดียว
ไม่ไม่บอกใครไม่บอกใครทำจริงทำจริงไม่บอกจ่าเถาะทำจริงจริงใช่ไหม
อย่าไปว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาได้ยิน
เอาผมไม่บอกใครหรอกเคยทำใช่ไหม เออเออโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเอาไม่บอกจ่าเถาะ
แล้วถ้าจับได้อย่าไปให้ติดคุก อย่าไปทำอะไรเขา
ทำอะไร
ทำไม้กางเขน
อ่า
เอาแขนผูกขึงไว้แล้วก็เอาสองขาทางไว้แล้วเอาประทัดสักพันดอกจุดตั้งแต่ดอกแรกให้มันไปถึงดอกใหญ่แล้วก็เอาเกลือราดน้ำตากแดดไว้นั่นสามวันสามคืน
จ่าถอบว่าเอามดแดงดีไหม
แค่นั้นจบ
เอามดแดงดีไหม
ครับเอาเหตุจังไรกับเหตุครับลงโทษ
โอ้ยไม่ได้นะบางทีมันดุกว่ามดแดงมีนะ
คือนักโทษพม่าผมดูในหนัง นะครับเคี่ยนตีมันก็ไม่ยอม
ใช่
แต่พอเอารังมดแดงเนี่ยรู้จักว่าห้างมดแดง
ลูก
เอาห้างมดแดงมาสิดใส่สิเนี่ยเอาถอดกางเกงในมันออกแต่พม่ามันใส่สลงเนี่ยอ้าวเอามดแดงสิดใส่เลยเออข้าพเจ้ายอมแล้วข้าพเจ้ายอมแล้วสิเนี่ย
นี่แต่มันโดนไข่มดแดงนะแล้วมดแดงฉี่ใส่เนี่ยออกมามันสุกเลยนะเดี๋ยวจะเห็นว่าเป็นกุ้งเชียงนะ
ขี่ใส่เยี่ยวใส่ไม่เท่าไรหรอกแต่ถ้ามันกัดเนี่ยไม่เชื่อถามจ่าเถาะดูจ่าเถาะมันเคยไปแหย่รังมดแดงมาแล้ว
เออ
ครับ เอาสิเวามือนี่แดดฮ้อนๆนะครับสิเวานิทานเรื่องหนึ่งให้พี่น้องฟัง
ไหน เออเอา
เอ่อเวานิทานเรื่องหนึ่งสู่พี่น้องฟังจักหน่อยหนึ่งครับคลายเครียด
ครับเอานิทานคนละเรื่อง
อ้าวก็คนละเรื่องเรื่องนี้นะครับมีกษัตริย์องค์หนึ่งเลี้ยงช้างไว้ตัวหนึ่งครับพี่น้องครับช้างตัวนี้สิบ่เสือฟังผู้ใดสิเสือฟังกษัตริย์ผู้เดียวครับพี่น้องครับ
อืมอืม เดี๋ยว โอ้
แล้ววันหนึ่งกษัตริย์อยากได้ราชบุตรเขยครับพี่น้องครับมีลูกสาว
ครับ
อืม
สวยงามมากครับพี่น้องครับ
ครับ
แล้วก็ให้ทหารองครักษ์ไปกระจ้องงองจะกองไปบอก
ไปประกาศ
ทั่วประเทศไปไปประกาศ
เออ
ตีข้องรองเป้าอยากได้ราชบุตรเขยถ้าผู้ใดเฮ็ดให้สร้างตัวนี้ซ้ายหัวใดครับพี่น้องก็จะยกเมืองทั้งเมืองและก็พร้อมลูกสาวให้หนึ่งคนเลยครับพี่น้อง
โอ้
มาเบิดครับลูกกษัตริย์ผัวเมืองไทยเมืองต่างๆกับพากันมาเบิดทุกคนครับพี่น้องเพื่อจะทำให้หัวสร้างให้สร้างตัวนี้ซ้ายหัวให้
ครับ มาหมด ครับ
ซ้ายหัวได้
ได้ ครับผมและก็เพื่ออยากได้เพื่ออยากเป็นราชบุตรเขยกษัตริย์ <laughs> เจ้าชายองค์แรกเข้าไปครับเช็ดจากไหนสร้างกับว่าสายหัวครับพี่น้อง
ครับ เออ
ชายองค์ที่สองเมืองนั้นมาก็ไม่สายหัวสายต่างๆเขามากับว่าสายหัว
ครับ ครับ
เหลือหนุ่มชาวนาคนสุดท้ายครับพี่น้องครับ
เจ้
อ่าเดินเข้าไปกระซิบข้างหูช้าง ว่ามึงอยากโดนอย่างเมื่อคืนนี้ไหม ในที่สุดช้างตัวนั้นก็สายหัวครับพี่น้องครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้ตอนกลางคืนชายชาวนาผู้นั้นได้ไปบีบไข่ช้างตัวนั้นจนหน้าเขียวหมดแล้วครับพี่น้องครับ
เออ
<laughs> พอเดินเข้าไปถึงครับชายชาวนาผู้นั้นก็ไปกระซิบข้างหูช้างว่ามึงอยากโดนอย่างเมื่อคืนนี้อีกไหมช้างตัวนั้นก็สายหัวครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้มันโดนชายผู้นี้บีบไข่จนหน้ามันเขียวแล้วในที่สุดชายผู้นี้ก็ได้ราชบุตรได้เป็นราชบุตรเขยพร้อมกับครองเมืองเมืองนี้ไป
เออ
ครับ
เลย
โอ้โห
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
จบครับ สอนให้รู้ว่า สอนให้รู้ว่าจังไรล่ะพี่
นิทาน
แล้วรู้ไหมว่าคนที่บีบีบช้างตัวนั้นใคร
เออ
คือหนึ่งความเฉลียวฉลาดนิทานจากสอบพูดเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่
ครับ
ครับ
คนเราย่อมมีวิธีการ ช้าง ตัวใหญ่ สมองใหญ่แต่สติปัญญาอาจจะไม่เฉลียวฉลาดเหมือนลิง
ครับ
ครับ
ลิงเนี่ยฉลาดหลายคนบอกว่าถ้าได้กินสมองลิง
ใช่
เออ
จะฉลาด
อืม
แต่ถ้าสมองคนโง่ก็คือสมองกุ้งเขาบอกว่าคุณยิ่งลักษณ์กินแต่กุ้งก็เลยคิดเองไม่เป็นและถ้าใครกินปลาดุกนะครับโดยเฉพาะสมองปลาดุกกินแล้วทุกคนจะทำให้คนฉลาดนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าประมาทนะครับคือเล็กก็ชนะได้นะครับแต่ถ้าเรามีวิธีการเฉลียวฉลาดนะครับนี่คือคนฉลาดนะครับคนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคน
เออ
ครับบ่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลพี่
ฉลาดครับนายยอด ไม่ได้ด้วยมนต์ด้วยเอาก็เอาด้วยคาถา
ครับผมเพราะว่ากลางคืนลอยไปบีบไข่มันไว้ละเด้พี่น้องครับ
นะครับ ครับ
พอตอนเช้าเข้าไปถามว่ามึงอยากโดนอีกไหมมันก็ไม่เอาอีกแล้ว
ขอฝากคำ
คือตัวใหญ่ขนาดไหนก็มีจุดอ่อน
มันก็มีจุดอ่อนฝากคำกรอน
ครับ
เขามีบอกว่าปากเอ๋ยปากปากกาว่ายาวก็ยังไม่ยาวเท่ากับปากคน
ครับ ครับ
ตะโกนให้ชาวโลกรู้ว่าเมียมีชู้คิดนอกใจตน
ครับ
ความจริงนั้นเป็นสิ่งไม่ตายเพราะว่าของควายใหญ่กว่าของคน
โอ้มันกับแมนแล้วเนาะ เจ้าเว้าเลี้ยงอีหยังก่อนนี่
เอ้า
พอเรานั่งอยู่ตั้งนานเรากัดเข่าใส่เจ้าเราบ่ให้เว้าหยาบทันทีเลย
เอ้าค่อยว่าความจริงด้วยนี่
ที่หลังเจ้าอย่าเว้าหยาบ
ไม่ได้หยาบไม่ได้หยาบยังไหนเลยเนี่ยผมบอกว่าของควายใหญ่กว่าของคน
มันนี่หยัง เว้าหยาบพอเราบ่มัก
แล้วคุณลองไปเปรียบเทียบมันเล็กกว่าคนไม่ควายอ่ะ
เจ้าสิเว้าอีกบ่
บัว
ผู้ยุติว่าพอเราบ่มักคนเว้าหยาบที่หลังจะเว้าหยาบเด้อหยาบปันหีสร้างนี่ข่อยบ่มักมา
โอ้ยเจ้านะมันมันหยาบเราออกมาถึงดุนน่ะ
ค่อยไม่ได้บอกอย่างนี้หรอ
เดี๋ยว
ค่อยคือคือค่อยบอกอยู่บ่
เออ บ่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 
ค่อยบอกว่าบ่อยเจ้าโว้หยาบ
อ๋อขอบคุณหลายๆเดี๋ยวพอ
อาจารย์ทอมีอย่างครับ
เดี๋ยวพอจะว่าเอาเนาะ
พอที่ว่าเราประมาท
ครับเราจะดำเนินรายการไปจนถึงเที่ยงนะครับอยู่กับพี่กับน้องเมื่อนี้นะครับกับบ่มีอีหยังครับพี่น้องก็ให้ความร่วมมือนะครับประกาศนะครับจักหน่อยครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่ของเขาสีกลางสายสิญจน์นะครับจะผูกสายสิญจน์ไปข้างหน้านะครับและมือแรกสิมีการทำบุญนะครับ
อ้าว
ครับ
ทำบุญล่างซ่วยให้กับประเทศหนึ่งเออครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับเจ้าหน้าที่ของเขาก็สิไประโยงระย่างดึงสายสิญจน์ไปประมาณหมื่นสองหมื่นกว่าเซนครับพี่พ่อใหญ่จ่าพงศ์ก็ขอความร่วมมือกับพี่กับน้อง
ค่อยว่าบ่พอ
ครับ
ถ้าสายสิญจน์แค่สองหมื่นกว่าเส้นไม่พอ
ไม่พอ
เพราะว่าพี่น้องมวลมหาประชาชนจุดเดียวก็สามสี่หมื่นแล้ว
ครับผมกับ
มันไม่เหมือนกับอะไรนะ จตุพรฝัน
ครับ
จตุพรฝันว่าคนเสื้อแดงมาชุมนุมล้านคนอันนั้นฝัน ฝันกลางวันนี่ต่างหากของพวกเราจุดเดียวก็สามสี่หมื่นตั้งสามจุดจ่าท้อ
เออ ครับ ครับขันสิให้พ่อคนนี่คือสิบพ่อครับพี่น้องครับเพราะว่าเราต้องดึงออกไปจากเวทีนี้จะเริ่ม
ครับ
จาก
ต้นจากตรงนี้นะ
ครับ
เวที
ครับนี่แล้วก็พี่น้องอย่าเพิ่งดึงเอาเด้อนะครับให้สวดมนต์สะก่อนให้เฮ็ดบุญแล้วสะก่อนครับบอกเอาได้ถึงเอาอ่าถึงดึงออกไปครับ
ครับ
ให้ให้เสร็จพิธี
คือสายสิญจน์จะมีประโยชน์นิดหนึ่งครับนายยอดครับ
ครับ
นี่
สายสิญจน์ถ้าหากว่ายังไม่ทำพิธีปลุกเสก
ครับ
จากเกจิอาจารย์หรือพระนะครับคือผู้นำทางศาสนา
ครับ ครับ
ก็เป็นเชือกธรรมดา
ก็เป็นเชือกธรรมดาแ
เออ
ครับ
ต่ถ้าได้ร่วมพิธีกรรมทางศาสนา
ครับ
เออ
นะครับมีการสวดคาถาต่างๆซึ่งเป็นศัพท์
ตัวจะบรรจุลงไปในนั้น
นะครับไม่ว่าจะเป็นภาษาบาลีหรือสันสกฤตก็ตาม
ครับ
แล้วมีการนะครับมีการอัญเชิญเทพพยดาฟ้าดินลงมาเป็นสักขีพยานนั่นแหละพิธีกรรมถึงจะเสร็จสิ้นและก็ความศักดิ์สิทธิ์ บางคนบอกว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจความศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่ใจมันก็ใช่แต่พิธีกรรมจะศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าครับจ่าทอครับ
ครับ ครับผมก็เชิญชวนพี่น้องนะครับที่ยังไม่มานะครับที่กำลังนั่งดูบูสกายอยู่ทางบ้านนะครับเพราะว่าพี่น้องที่อยู่จังหวัดทางใดก็ตามสร้างครับทางเหนือนะครับพิษณุโลกอุตรดิตถ์นะครับสุโขทัยครับพากันลงมายังท่านครับพี่น้องครับ
ครับ
ครับ
ครับพี่น้องที่อยู่โคราชพี่น้องอีสานใต้ครับขับ
ครับ
ครับ
รถกับสามชั่วโมงครับบอสิเป็นอุบลราชธานีนะครับเอาลงมานี่ยโสธร
ครับ
ยโสธรเอาบุญบังไฟเราไป
ยโสธรผมก็บ่แน่ใจว่าบุญบั้งไฟบ้านคุณปอปี
บุญบังไฟ ครับ
คุณปอปีเนี่ยนะครับพี่น้องเสียดายเด้
ส่งส่งเอเดเมมาบอกเด้อพี่น้องเด้อครับมือใด
พี่น้องเสียดาย ว่าสส คน
ครับ
ครับ
ปัจจุบัน บ่คือผู้เก่าว่าซั่นว่า
เออ
ตั้งแต่กี้ปอปีนี่เก่งกักดีครับแต่ว่ามันเป็นแรงสไลด์กระแสพรรคเพื่อไทยแห้งก็เลยเฮ็ดให้เธอแพ้แต่ว่าบัดพอเธอแพ้แล้วบัด
ครับ
พี่น้องเสียดาย
สสพื้นที่บ่ออกเฮ็ดเวียก
ครับ
จมหาปอปี
แมน
นี่แหละครับพี่น้องบัดเท้าสูญเสียไปแล้วจังคอยคิดเออของที่กูเสียไปนี่มีค่า ก็ไม่เป็นไรครับดีเหมือนกันที่คุณป๊อปปี้สอบตก
เออ ครับ
จะได้เป็นการพิสูจน์ นะครับได้พิสูจน์บทเรียนว่าผู้นำดีมีชัยไปเกินครึ่ง ถ้าผู้นำเป็นที่พึ่งบ่ได้พี่น้อง ก็เป็นจังซี่แหละครับพี่น้องครับมันเป็นจังไดพี่ไพศาลเองก็เช่นกันไม่ว่าเป็นหนองบัวลำพูนะครับพี่ยอดครับ
ครับ มันเหมือนกันนะครับจะทำอะไรก็แล้วแต่แล้วที่ผมฟังข่าวดูข่าวบางทีจุดบั้งไฟเอาแต่ความสนุกสนาน
ครับ
พาเขาไปในบ้านเขา บ้านช่องพัง
ถ้ามันนอกฤดูกาลกับว่าเป็นตะเหตุ
ใช่
เมื่อปีนี้ครับขาบุญบังไฟยโสธรบ่ท่านได้เอายังบ่ท่านได้เริ่มกะ
ครับ
ส่งเอเลเวตมาบอกเด้อเพราะว่าสิลงไปทายถ้ำสิลงไปเล่นน้ำขึ้นฮอดแม่ขึ้นฮอดพี่น้องยโสธรเพราะสองปีที่แล้วได้ไปนะครับ
ที่ว่าเนี่ยหมายถึงอยากไปเห็นบ่โอ้ย
อยากไปครับไปเที่ยวก้อนกับไปนอนคุณบ้านบ้านคุณป๊อปปี้นะครับบ้าน
ครับ
อืม
ป๊อปปี้แล้วก็มีพี่น้องเอาไข่มดแดงนะครับเอาอาหารพื้นบ้านครับ
อาหารชั้นสูง
อาหารสั้นสูงนะครับบ่สิเป็น ไข่มดแดงแม่เป้งมดแดงมะก้อยเป่าแค้นแล้วก็บอก
โอ้
ครับ
นิท่านล่ำสู้กันอยู่บ้านป๊อปปี้ม่วนครับพี่น้องครับ
นี่คือขนบธรรมเนียมประเพณีคนอีสาน
ครับ
ครับ
ครับพระยอดครับ
อยากไปอยากไป
ไข่มด ไข่มดแดงกับไอ้ผักหวานเนี่ยโอ้โหเยี่ยมมากแกง
คือเขาใส่อะไรมันถึงอร่อยนะยอด เขาใส่อะไรมั่งมันถึงจะอร่อย
ใส่หม้อแล้วก็เอามาใส่ปาก
ถ้า
เออเจ้าถอตอบถึงเจ้าแพ้เจ้าถอ
<laughs>
ใครต้องการว่าเออไข่มดแดงต้มยำผักหวานใส่อะไรอร่อยที่สุดใส่ปากครับใส่ปากจะอร่อยกว่า
ครับ เออ
ใส่ปากก็ยังไม่อร่อยเพราะยังไม่ได้ใส่หม้อ
ใส่หม้อ โอ้ยใส่หม้อกระซ้ำแล้วครับแต่ว่าเออเออแม่นลีเนาะไข่มดแดงดิบมันยืงบ่ล่ะ
ใช่มัน
เออเจ้าก็ว่าถือได้เนาะ
มันต้องใส่หม้อก่อน
เออ
ใส่หม้อเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็มาใส่ปาก
บ่แม่นดอกบ้านข่อยยังใส่ใบตองใส่ใบตองกรุงเลยล่ะ
โอ้
มันก็ยังแซ่บว่าแต่มีผงชูรสกันขาดผงชูรสว่าแซ่บหรอกจ้าเถอะ
ครับผม
ชูรสอย่าไปใส่ถ้าใส่ชูรสมากเดี๋ยวจะเป็นแบบผมเนี่ย
ครับ
เฮ้ย อีหลีติพี่
เนี่ย
ย้อนผงชูรสติแล้วเนี่ย
โอ้ทุกวันนี้เมียไม่ใส่ผงชูรสแล้ว
ข่อยที่โทรศัพท์ไปบอกเมียข่อยข่อยที่แท้ที่แมงหมดล่ะถ้ากินผงชูรสแล้วหัวลานฉีไลคือไอ้ยอดข่อยบ่กินผงชูรสอีกต่อไปวะ
โอ้ย
เฮ้ย เอ
บ่น่าปาก้เลยเนาะ
ย ให้ถามกันกันนะพี่
ครับ
หืม
จะเชียร์ไอ้น้องนะ
บ่เกลียดบ่เกลียด
ยามนอนน้ำกันกับพี่นางเนี่ย
เป็นยัง
นั่งเสียไฟดับเนี่ยยามไฟเปิดขึ้นปั๊บพี่นางเคยพี่นางเคยอะไรสิบ่
โอ้ยเห็นหัวดิบ่แม่นเห็นผีเด้
ที่
เออผีที่ไหนหัวร่น
<laughs> ครับ
แม่หาว่าไปทั่วไว้เนาะ
อ่ะ พี่น้องมาไปเบิ่งทางนี้เนี่ยจักหน่อยครับ
เออ
เหยื่อแผ่นดินไหวว่าสันสภาพจิตใจยังย่ำแย่ผวา
เมื่อ เมื่อคืนไหวอีกแล้วที่เชียงราย
ครับนอนบ่ใครหลับครับพี่น้องสาธารณสุขเร่งเยียวยาสำนักเฝ้าระวังแผ่นดินครับแผ่นดินไหวนี่แหละรายงานจนถึงขณะนี้ครับยังเกิดอาฟเตอร์ช็อกอยู่เด้อพญาจ่าพง
ครับ
ครับอยู่เชียงรายรวมแล้วครับพี่น้องครับเจ็ดร้อยเทือเจ็ดร้อยครั้งครับพี่น้องครับ
โอ้
โอ้
พี่น้องเชียงรายยังนอนผวาครับพี่น้องครับตอนนี้โอ้
เห็นใจพี่น้อง
เห็นใจครับกะ
นี่เขาเอิ้นว่าภัยธรรมชาติอีหลี
ครับให้กำลังแรงใจครับหาลังมองครับแผ่นดินแยกออกมาแล้วยังมีน้ำผุดขึ้นมาครับพี่น้องเพิ่นกะย่านมันเกิดอันตราย
อืม
ครับ
นะครับจากมันสิฮุบขึ้นมามือใดจากมัน
ขุด
ครับ
เย่
สิแยกออกอีกมือใดนี่ก็คือภัยธรรมชาติ
ขุดเอาเอา
ครับ
เอาทรายขึ้นมาข้างหลังเป็นดินดำเหลวหมดเลย
ครับ
ที่ก้นบ่อ
นี่แหละคือน่ากลัวตั้งแต่กี้อำเภอบรบือเพชรเกลือได้จ้าเถาะพญายอด
เนาะ ครับ
ตะกี้ไม่น่าเกลือ นะครับสมัยนั้นคุณหัดดาวเรืองเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามย่านแผ่นดินถล่ม
ครับ
ก็เลยได้นำเรื่องนี้เข้ามาเว้านะครับตั้งกระทู้อยู่ในสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
นะครับแต่ว่าคุณหัดดาวเรืองนี่ก็ได้เหตุของการเอาเงินหลวงนี่ชดเชยจากพี่น้องบรบือนี่ดูดน้ำอยู่ใต้บาดาล
ครับ
แล้วก็เอาน้ำนี่ขึ้นมาตากข้างบน
อืม
พอเอามาตากประมาณมือหนึ่งหรือสองมือมันแห้งแล้วมันก็สิเป็นเกลือ
อืม
เกลือนาเกลือที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานคือนาเกลือที่อำเภอบรบือบ้านผม
ใช่ใช่
จังหวัดมหาสารคามแต่ว่าดูดได้หลายเขาย่านแผ่นดินสะเทือนนะ
ครับ
ย่านเกิดแผ่นดินไหวสสหัดดาวเรืองหกสมัยสอบตกเนี่ย
ครับ
สมัยที่เจ็ดได้เป็นสสอยู่หกเดือน
โอ
คน้ดีไปตกใครใครบอกว่าคนดีผีคุ้มไม่คุ้มเลย ไปตกเครื่องบินตายเครื่องบินระเบิดที่ดอยอ่างขาง พร้อมสมัยพันเอกจิตสังกทรัพย์
ครับ
ไปดูงาน ทราบข่าวมาว่ามีคนวางระเบิดที่เครื่องบิน พี่น้องชาวบรบือเจ็บปวดรวดร้าวบอกว่าไอ้หัดดาวเรืองกูอยากจะขุดกระดูกมึงขึ้นมาตายสักสิบชาติกูเกลียดมึงแต่พอหัดดาวเรืองตายไปได้หนึ่งปีพี่น้องชาวบรบือได้เงินตอบแทนบางคนหนึ่งล้าน
ครับ ครับ
สองล้านพี่น้องคนบรบือ ต้องขอโทษวิญญาณหัดดาวเรืองบอกว่าถ้าจะเลือกสสต้องเป็นสสที่มีจริยธรรมคุณธรรมอย่างนายมหาหัดดาวเรืองทำให้พี่น้องประชาชนคนบรบือได้เงินตอบแทนเกลือสินเทาบางรายห้าแสนเจ็ดแสนหนึ่งล้านหรือสองล้านนี่ถึงจะเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนครับจ่าถอครับ
ครับ ตายแล้วถึงได้เห็นความดีเนาะ
ครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ครับผมก็ได้ พาพี่น้องยางกับพี่น้องมาพร้อมกับลุงกำนันแล้วก็มีอาครับอาพิชิตแสนแก้วนะครับก็เป็นอาครับเป็นน้องของพ่อของคุณพ่อจาพี่จ่าพงนี่แหละครับเป็นน้องไส้หล่าของคุณพ่อ
ครับผม
ก็ได้ยางน้ำกันครับเดินด้วยกันครับผมอยู่บนรถนะครับกับคุณพี่ถนอมแต่คุณอาพิชิตแสนแก้วนะครับยางตลอดครับพี่น้องครับ
ครับ
<laughs> จนมาถึงเวทีครับแต่วันนี้ไม่รู้อยู่ไหนครับพี่น้องก็เห็นผมเห็นอาผมแล้วเมื่อวานนี้ครับรูปหล่อมากเลยนะครับ <laughs>
ครับ ครับสำหรับคนที่อยู่ทางบ้านไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใย
ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ไม่ได้มากับใครมาคนเดียวแน่นอน
มาคนเดียวเลย
ครับ
หลานชายยืนยันรับประกันคุณภาพ
<laughs>
นะครับนายกสมาคมชาวไร่อ้อยจังหวัดมหาสารคามไม่เคยนอกใจลูกใจเมีย
ครับ แมนครับ
ถ้าไม่จำเป็น
วิชิตแสนแก้วนะครับเมื่อวานนี้พี่น้องหลายคนก็ได้เห็นอยู่นะครับมาเดินคู่กันมานะครับมาคนเดียวมาคนเดียว
อะไรนะจ่าถอดสโลแกนตอนไปหาเสียงนายกอบตนายกแต่ละคนจะมีเขาเรียกสโลแกน
เขาบอกว่าไม่ไม่เกี่ยงงานไม่ผ่านงบมาไม่พบ
ถ้าอยากได้สายสัมพันธ์แนบสนิทโปรดเลือกวิชิตแสนแก้วดีกว่า
ครับไม่เกี่ยงงานไม่ผ่านงบมาไม่พบไม่โทรหาเขาบอก
ครับ
เออ
ครับแล้วแต่จะว่ากันไปนะครับคนที่
<laughs> ครับ
มีชีวิตอยู่ทุกวันนี้
ไอ้นี่อาวิชิตนี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอยากให้สายสัมพันธ์แนบสนิทโปรดเลือกวิชิตแสนแก้ว
นั่น
ครับเป็นน้องชายพ่อ
มันมันจะมีครับ
เป็นน้องชายเป็นอาแท้ๆของพี่จ่าพงศ์สารคาม
น้องชายพ่อผมเอง ครับเพราะว่าเป็นน้องชายพ่อแล้วก็เมื่อวานนี้นะครับพี่น้องชาวมหาสารคาม
ครับ
นะครับถามพี่สัดดำสุชาติศรีสัง นะครับไม่ว่าจะเป็นสจบี้นะครับก็ทำงานอย่างเข้มแข็งเลยทีเดียวพี่น้องชาวมหาสารคามมาเยอะ
ครับ พี่น้องที่ทางร้อยเอ็ดก็ไม่ต้องห่วงนะครับธินกรอ่อนปทุม
ธินกรอ่อนปทุม
ครับตอนนี้มีห้าคดีแล้วนะครับธินกรอ่อนปทุมนะครับสส
ครับ สจสจ
สจ สจนะครับตอนนี้มายืนเคียงบ่าเคียงไหลกับพ่อใหญ่อิสระนะครับไม่ว่าจะ
ครับคนที่น่าเห็นใจก็คือพ่อใหญ่อิสระสมชัย
ครับผม
ไม่ได้หวังตำแหน่งลาภยศทางการเมือง
ครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามก็คือคนที่ต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นวิทูลนามบุตรพวกเหล่านี้คือนักสู้ขุนพลอีสานไม่ว่าจะเป็นท่านสุทัศน์เงินหมื่นก็เช่นกันครับ
ครับผม
ครับ
นายยอดครับ
พ่อใหญ่สุศาสตร์ศรีสังกับพี่น้องเห็นว่าปีปทุมก็บ่ต้องเป็นห่วง
ครับ
อยู่ดีกินแซบครับเพราะว่าสิเป็นคุณสมทรงบุญทรงสมสุขหรือสัตว์ดำเล็กนะครับแล้วก็บ่ต้องเป็นห่วงเด้ออยู่น้ำกันแบบมีความสุขพี่น้องครับอ่าพ่อใหญ่อีสานเออพ่อใหญ่อิสระสมชัยครับหัวเรือใหญ่ทางอีสานเป็นผู้นำทีมลูกหลานสำบายดีนะครับแล้วก็เชิญชวนพี่น้องมาน้ำกันนะครับมาน้ำกันหลายๆพี่น้องทางอีสานจะให้เขาดูถูกว่าแต่เขาเป็นคนบรักชาติรักแผ่นดินครับเมื่อนี้แสดงตัวออกมาได้เลยครับโดดกลางจ้างขึ้นมาขึ้นรถตู้
ครับ ครับ สมชัย ครับ ครับ ครับ
มาที่บขส
โดด
ครับ
ก็ได้ครับพี่น้องครับมาเลยครับมาหากกปส
อืม
ครับ
เวที
ครับ
ที่รัฐบาล
ครับ
อยู่ทำเนียบรัฐบาล
สะพานมัฆวาน
ครับ
สะพานมัฆวาน
นะครับใกล้ๆกับหรือแปะๆ
ครับผม
ภาษาอีสานเรียกว่าแปะๆ
ครับ
ภาษากรุงเทพเรียกว่าใกล้กับนะครับทำเนียบ
อืม
มาเลย
รัฐบาลมาเลย
ครับโดดกลางจางออกมาเลยครับวันนี้ไม่ต้องนอนรอครับพี่น้องครับ
คำว่าโดดกลางจางแปลว่าอะไรจ่าต่อโดดกลางจางแปลว่ากระโดดออกมาเลยด้วยความ
ใช่กระโดด
ครับ
มั่นใจใช่ไหมนายยอด
ออกมาเลย และพี่น้องปทุมธานีนายยอด
ครับ
บอกพี่น้องปทุมธานีออกมา ออกมาเยอะๆครับ
พี่น้องจังหวัดปทุมธานีครับ ควรจะเปลี่ยนใจได้แล้ว
เปลี่ยนอะไรไป
ครับเปลี่ยนใจได้แล้วว่า
เปลี่ยนได้ยัง
ครับ
อะไรมันเป็นอะไรท่านคงจะหูตาสว่างขึ้นเยอะแล้วนะครับพี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานีไม่ว่าจะเป็นอำเภอลำลูกกาอำเภอธัญญะ
ครับ อะไรเลยน้องเอ็กอะไรเหรอ ถ้าพี่น้องจะบริจาค เดี๋ยวนะยอดแป๊บหนึ่งถ้าพี่น้องจะบริจาคกันลุงกำนันหย่อนลงกล่องได้นะฮะนะครับแล้วก็เอามาให้พวกเราบริจาคประกาศก็ได้
ครับ ประกาศให้
สำหรับรายการผมไม่มีซีเรียสครับไม่มีปัญหา
ครับ
เดินเข้ามาได้เลยถ้าเป็นพี่น้องประชาชนเราไม่รังเกียจครับ
รายการ รายการเสียง
และลุงกำนันบอกว่าไม่ว่าบาทเดียวเราก็รับนี่คือ
ครับ
ครับ
แรงน้ำใจของท่านนะครับฝากกาศเดินเข้ามาได้เลยมามอบกับพวกเราได้เลยและพวกเราก็จะหย่อนลงกล่องให้ประกาศให้ด้วยครับ
ครับ
ครับ
จ่าถอครับ
ครับเสียงชนบทนะครับ
น้องเอ็กเอามาเลยครับเอามาเลยครับนี่ของจ่าพงนะครับจ่าพงไม่
เป็นเสียงของพี่น้อง
เอาเอาเอามาเลยก็ได้ครับป้าครับ
เหมือนใครเอามาเลยฮะ นะครับ ถ้าไม่รักประชาชนไม่ให้ประชาชนใกล้ชิดแล้วเราจะมาอยู่กับมวลมหาประชาชนได้ไงไม่ได้เสแสร้งครับอันนี้จากใจฮะ
ใช่
เอาเข้ามาเลยฮะเอาเข้ามาเลย
ครับก็เห็นตั้งแต่ม็อบไทเฮานี่แหละครับยื่นเงินให้บ่อยากรับครับพี่น้องครับ ทีแรกนะครับพี่น้องบอกว่าเห็นแต่ม็อบกกปส
ครับ
น้องเอ็กช่วยเอาไปหยดลงกล่องให้พี่
นี่แหละว่า เอาไปหย่อนลงกล่องครับมีกล่องอยู่ด้านหน้าแต่รายชื่อเราจะประกาศให้นะครับ
คือตรงนี้ครับด่วนทันใจเลย
นี่
นะครับเป็นเงิน ห้าพันห้าร้อย บาทจากพี่น้องชาวอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี
ครับ
เขียนมาสิบสามผ่านคู่ผ่านคู่ก็คือพฤษภาคมห้าเจ็ดนะครับมีผู้ไม่ประสงค์ออกนามแต่ประสงค์ออกตังจากคนอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
ครับ
รวมใจเพื่อชาติบริจาคให้ลุงกำนันเพื่อต่อสู้กับพวกสัมภเวสีทั้งหลายเป็นเงิน ห้าพันห้าร้อย บาทไม่รับได้ยังไงน้ำใจของ
ครับผม เออ
ครับขอบคุณครับพี่น้องครับ
มวลมหาประชาชนมีอย่างนี้ครับ
ถึงแล้วเด้อพี่น้องครับถ้าฝากเกิดว่าฝากกันมาก็ถึงแล้วนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
ครับผม
มีอันเดียวใช่ไหม
ครับ อันนี้คืออะไร
ห้าพันห้าร้อยบาทรับเรียบร้อยแล้วนะครับประกาศให้ท่านแล้ว
ครับผม
นะครับ
อ๋ออันนี้
ก็บอกถึงพี่น้องชาวจังหวัดปทุมหลายๆอำเภอ
อันนี้แนบมานำกันไม่ใช่เหรอเนี่ย
ครับ แนบ
เออแนบ
อันนี้
แนบแนบ
แนบมาด้วยกันไม่ใช่ขอฟังเพลงหมอลำของจ่าพงหน่อยนะคะพระอาจารย์เพื่อนว่านี่ขอฟังเพลงนะครับ
แม้เด็ก
ยังให้จ่าถอดร้อง
ย้ายมาจากสวนลุมวสันเพิ่นว่าเพิ่นอยากฟังเพลงของจ่าพงแล้วก็ พี่จ่าเถาะด้วยวสันเพิ่นว่าได้ครับเดี๋ยวได้ฟังนะครับจบรายการนี้แล้วนะครับ
ครับผม
ครับ
ใครเจอหรือพบเห็นเด็กผู้ชายใส่เสื้อสีเหลือง
เด็ก
นะครับแต่ที่เขียนมาไม่ใช่เหลืองเป็นเหลืองนะครับเป็นสีเหลืองแต่ผมจะอ่านเป็นเหลืองนะครับพี่น้องครับ
ครับ อ่าอ่านยังไง
เหมือนกันเหมือนกัน
แขนสั้น
ก็ได้
ผมรองทรงนะครับผมดกกว่าหน้ายอดนะครับเอาทำไมจะเขียนมาไงผมดกกว่าหน้ายอดใส่กางเกง
โอ้ย
นะครับขาสั้น ชื่อน้องมอสนะครับได้หลงพัด กันนะครับกับเพื่อนนะครับถ้าใครเห็นถามชื่อหน่อยนะครับ เด็กน้อยผู้นี้ใส่เสื้อสีเหลืองแขนสั้น ผมยาวกว่าหน้ายอดพระท่านว่า
ครับ
ชื่อน้องมอสนะครับชื่อน้องมอสครับผม
เอาเฝ้าตามหาด้วยครับเด้อ
แต่ใส่ ใส่กางเกงเล็กกว่านายอด
ครับ เป็นห่วง
ผมยาวกว่าแต่อย่างอื่นเล็กกว่านายอด
คนหลายๆจังสี่ครับถ้าพัดหลงกันก็ให้เฝ้าเขียนซื้อแล้วก็มาประกาศหานะครับพี่น้อง
เขียนชื่อบอกว่านุ่งกางเกงสีอะไรเสื้อสีอะไร
ครับ
ครับ
พวกเราจะได้ช่วยกันตามหานะครับเป็นห่วงเด็กๆนะครับถ้าเด็กเนี่ยยิ่งเป็นห่วงนะครับ
ครับ
ครับผมเอาละครับพี่น้องบ่อยากจากแต่เวลาหักมาไร
ครับ ฮะ
บ่อยากไกลจากพี่น้อง
ครับ
เวลานั้นหนักจนมาผมจ่าพงศ์สารคามพร้อมทั้งน้องไส้หลาจ่าเถาะเมืองอุดร
ผมยอดนครนายก
และไอ้ไส้ ยอดนครนายกอำลาพระจากไปพ่อกันไม่มืออื่นสวัสดีสบายดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ